ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็กลับมาอยู่ในเกม Soul Strike นะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับข้อมูลสำคัญนะครับในเกม Soul Strike นะครับเพราะว่ามี collab พิเศษทุกคน collaboration เกมที่เรารักเกมที่เราคุ้นเคยเป็นแบบดีนี่นะครับผมเข้าไปที่กิจกรรมให้ดูนะฮะ Soul Strike นะครับผม collab กับตัวของ Summoner War ภาค Sky Arena เพื่อนๆ โอ้โห ดูครับผมก็จะมีกิจกรรมมากมายครับซึ่งวันนี้ครับผมจะพามาดูกิจกรรมครับแล้วก็อัปเดตรวมๆครับใน patch นี้นะฮะว่าตัวเกม Soul Strike ครับกับเกม Summoner War เนี่ยหลังจาก collab กันแล้วเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับต่อก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกิจกรรม collab กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับมาอย่างแรกเลยนะครับตรงนี้นะฮะก็จะมีกิจกรรม rune ด้วยนะครับผมคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถ ฟาร์มนะครับในตัวของ map ปกตินะฮะเนี่ยครับก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นภาพ rune ที่เราคุ้นเคยกันในภาคของ Sky Arena นะครับตัวของ Summoner War เนี่ยนะครับแล้วก็สามารถนำ rune เนี่ยนะครับมาแลกได้นะครับในส่วนของตัว rune นะครับที่เป็นกิจกรรมนี้นะครับซึ่ง rune เนี่ยนะครับก็หาได้จากการแบบ drop จาก monster ใน map นะฮะแล้วก็สามารถแลกซื้อได้จากโดยใช้หิน mana ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าแลกรับรางวัลต่างๆในเกม Soul Strike นะครับตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับเนี่ยฮะเราก็กดไปเลยครับแล้วมันก็จะเป็น rune ที่แบบคุ้นเคยอ่ะดูคุ้นเคย <laughs> มาครบหมดเลยเพื่อนๆ rune โทสะนะโอ้โหนี่ rune แต่ละ rune ดุเดือด rune ฉับไว นะครับก็จะมาครบหมดเลยนะเนี่ยอย่างอันนี้ rune พลังงานนะครับก็จะเป็นอะไรที่เป็นการ collab กันที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับผมซึ่งเราก็สามารถดูกระเป๋า rune ได้ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะฮะต่อมาครับในส่วนของกิจกรรม login 7 วันนะครับผมเฮ้ยดูกิจกรรม login 7 วันนะครับผมนี่ login 7 วันรับพรรคพวกรับอาทามิวนะครับผมโอ้โห ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นตัวไอคอนของเกม Summoner War เลยนะสำหรับใครที่เห็นภาพนี้นะเนี่ยพี่แกก็อยู่ทุกที่เลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าพ่อสุดหล่ออาทามิวนะฮะก็จะไปเป็นเขาเรียกว่าอะไร arc แสงถ้าเรียกสั้นๆก็คือ arc แสงนะครับก็จะมีกิจกรรม login ครบ7วันนี่ก็จะได้พวกตัว summon นะต่างๆนะครับแล้วก็มีเพชร50,000ด้วยนะครับแล้วก็วันที่7ครับโอ้โห ได้อาทามิวมาเป็นพวกเลยนะทุกท่านผู้ชมบอกเลยว่าของแท้ครับมันนี่ดีมากเลยนะครับ โอเคครับที่เหลือก็จะเป็นตัวกิจกรรมที่มีหอคอยนะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงหอคอยนะฮะสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะที่ ตรงรูปของ Summoner War เนี่ยนะครับแล้วก็ไปที่หอคอยสู่สวรรค์ได้เลยนะครับหอคอยสู่สวรรค์เนี่ยเป็นหอคอยเหมือนกับภาคของ Summoner War Sky Arena เลยนะครับคือเราสามารถลุยหอคอยนี้ได้นะครับเราก็สามารถติดตั้งนี่ตัวละครนะครับที่เราใช้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปลุยกันได้เลยนะครับนี่นะฮะติดตั้งไปเลยนะครับแล้วก็ตะลุยหอคอยเลยเดี๋ยวผมลงให้ดูนะซึ่งชั้นทั้งหมดเนี่ยจากที่ดูนะเดี๋ยวผมขอเลื่อนเข้าไปดูก่อนมีแบบทั้งธรรมดานะครับมีแบบยากแล้วก็เป็นแบบโอ้โหนรกเลยนะฮะมีหลากหลายชั้นด้วยนะครับซึ่งชั้นธรรมดาเนี่ยน่าจะผ่านกันง่ายๆอยู่แล้ว นะครับก็น่าจะเป็นสักประมาณ100ชั้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บ นะครับขึ้นไปด้านบนโอ้โห96ชั้นนะครับแล้วก็100ชั้นนะครับซึ่งชั้นที่100เนี่ยก็จะมีของ drop ด้วยนะครับผมนี่คัมภีร์เรียก summon นะครับตัวของ Summoner War เข้ามาด้วยนะครับแบบบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะสำหรับโหมดนี้นะครับก็ให้ไปเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็นะเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ มากดเข้าไปเลยนะครับกดติดตั้ง มาครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะฮะตรงนี้ ก็สามารถจัดตัวละครได้นะครับแล้วก็ ผ่านหอคอยลุยหอคอยนี่แล้วก็จะมีตัวละครหลัก main character ของเรานะครับแล้วก็เอาผู้ช่วยมาได้1ตัวนะครับสามารถ auto ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับในการเคลียร์ wave นะครับ นี่ครับก็เคลียร์ wave นี่แล้วก็ฟาดไปเลยครับ auto ไปเลยชั้นแรกก็สบายๆอยู่แล้วครับจังหวะนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะง่ายปึ๊บเจอบอสปิดฉากเรียบร้อยนะครับโอ้โหเคลียร์ค่อนข้างง่ายเลยนะครับแล้วก็ต่อเลยฮะสำหรับการตะลุยหอคอยนะครับอยู่ที่เราชอบเลยนะว่าเราจะใช้ตัวอะไรนะครับจริงๆเรามี main character เนี่ยตัวของสายที่เราเลือกนะครับแล้วก็ตัวของผู้ช่วยที่เอาลงมาเนี่ยก็น่าจะมีผลนะในการที่มาลุยตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีการเรียกพวกมาได้นะครับเป็นอีกสล็อต2สล็อตนะถ้าเพื่อนๆผ่านเงื่อนไขตรงนี้นะครับมันก็จะบอกอยู่นะตรงนี้ครับนี่ฮะก็จะบอกอยู่นะครับว่าสล็อตต่อไปครับนี่ฮะธรรมดาชั้น50เนี่ยก็จะปลดสล็อต2ได้แล้วก็ถ้าเราไปเล่นระดับยากแล้วนะครับผ่านหอคอยถึงหอคอยยากแล้วเนี่ยชั้น50นะครับก็สามารถปลดนะครับตัวของ partner เราเนี่ยลงมาได้เป็น3ตัวละครนะครับหรือว่า3 character นั่นเองนะครับดังนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมบอกเลยว่าของแจกค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับดูฮะแบบนี้นะครับผมต่อมานะครับในการ collab สุดพิเศษครั้งนี้ครับ Soul Strike กับตัวของ Summoner War เนี่ยนะครับก็จะมีตัวอัปเดตนะครับตัว summon พรรคพวกนะเพื่อนๆ <laughs> ซึ่งยกขบวนมาทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันนะครับแต่ละตัวนี้หน้าตาเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวแรกครับอาธามิวครับเป็นหนึ่งตัวละครไอคอนครับที่บอกไปนะฮะก็สามารถได้จาก login 7 วันด้วยนะครับแล้วก็สุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมตามนี้เลยนะครับตัวต่อมาตัวที่2ครับผมเทียน่านะครับก็จะเป็นราชินีน้ำแข็งนะครับผมก็หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะสำหรับเธอนะครับตัวนี้ก็โอ้โหเป็นตัว buff ตัว support ยันชั้นดีเลยนะทั้งในภาคของ Summoner War Sky Arena ครับแล้วก็ตัวของ Summoner War Chronicles ด้วยนะตรงนี้นะครับโอ้โหนี่มาเป็นแบบแสงเลยนะท่านผู้ชมตามนี้นะครับตัวต่อมาครับอานาเวลนะครับผมน้องร่มน้ำของเรานี่เองนะครับตรงนี้นะฮะก็สามารถสุ่มได้เหมือนกันนะครับแต่ละตัวความสามารถเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปสุ่มได้นะแต่ว่าตัวผมเนี่ยน่าจะ คลิปนี้วันนี้เนี่ยน่าจะเอาอาธามิวแหละนะเพราะว่ามันเป็น arc แสงไงนะมันเป็นตัวที่เราอยากได้นะครับต่อมาครับวาเนซ่าครับอีกหนึ่งตัวละครครับวาไฟนะครับตรงนี้ก็มาให้สุ่มเหมือนกันนะครับเป็นวาคิลี่นะตรงนี้ก็สามารถสุ่มได้นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถต่างกันนะสามารถกดดูตรงแว่นตานี้ได้เลยนะครับก็จะบอกอยู่ว่ามันเล่น combo แบบไหนนะครับแล้วก็เอฟเฟกเนี่ยเวลาวิวัฒนาการพรรคพวกเนี่ยเป็น3ดาว8ดาวเนี่ยนะครับมันจะบวกอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็สามารถดูได้เลยนะครับซึ่งวันนี้ครับภารกิจของผมเนี่ยคือขออาธามิวสักตัว <laughs> ขอมากไปหรือเปล่าไม่สุ่มไปเลยนะจังหวะนี้โอ้1อันไม่ได้กดไปเลยนี่จังหวะนี้นะครับภารกิจเรานี่ต้องเอาพ่อหนุ่มอาทามิวนะฮะมาเล่นนะครับโอ้มันสุ่มได้ 45,000 ขอรออีกสัก รอบละ30ตัวจังหวะนี่ครับมาแล้วสีทองแต่ว่าไม่ใช่อาทามิวก็สุ่มไปเลย โอ้ยปั๊บ ปั๊บโอ้โหทองทอง ทองกระจุยอาทามิวมันต้องขอบแดงนะเพื่อนๆนะครับต้องขอบแดงเราต้องหาตัวขอบแดงบึ้มมา แต่ว่าจะมีตัวของการันตีอยู่นะเพื่อนๆนะครับมาตัวเนี้ยถ้าเราสุ่มครบ 2,000 เนี่ยจะได้การันตีนะครับ1ตัว ก็ไม่ต้องห่วงก็สุ่มไปเลยสุ่มไปเลยจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บขอสีแดงแบบเรืองอลามขอสีแดงหลุดเลทก็ได้ขอก็ขอเหอะขอเหอะโอ้โห ยังไม่มาสุ่มไปเลยดองไว้ต้อง150,000เพชรปั๊บมาโอ้โหทองกระจุย ไปจังหวะนี้ หรือว่าจะมีแดงหลุดเลทไหมหรือว่าจะมีแดงหลุดเลทไหมปึ๊บมาฟ้าบฟ้าบ นี่ทองรัวๆเลยนะผู้ชม ปั๊บปั๊บ ทองแบบรัวๆรัวๆรัวเบิ้ลไปดิจังหวะนี้เหลือ 50,000 เพชรแล้วเพื่อนๆเหลือ 50,000 เพชรแล้วปึ๊บมา เนี่ยเป็นปกติของไอดอลฟึบฟับโอ้โห สงสัยจะไม่มีต้องไปเล่น login 7 วันนะให้มันได้อาร์ทมิวนะท่านผู้ชมดูจากสถานการณ์แล้วตอนนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาเรียบร้อยนะครับก็สุ่มไปทั้งหมด991 ใบนะครับก็ ไม่เป็นไรยังไม่ออกท่านผู้ชมยังไม่ออก จังหวะนี้นะครับได้ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตู้อาร์ทามิวนะรีวิว rate <laughs> โอเคครับผมและนี่แหละครับผมคือการ collab ครับกิจกรรมนะจากตัวของ Soul Strike กับ Summoner War นะครับใครที่อยากเล่นก็ไปลุยกันด้วยนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมมากมายครับแต่ว่าที่เพื่อนๆต้องเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าต้องไปที่หอคอยสู่สวรรค์นะเป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้มันก็สามารถดู ranking ได้ด้วยนะว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยได้แต้มเท่าไหร่แล้วรางวัล ranking อะไรเนี่ยเวลาได้ ranking เขาก็จะได้ของค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวของร้านค้าลึกลับครับเนี่ยฮะเราก็สามารถเอาคริสตัลตรงเนี้ยมาแลกนะครับตัวของอาร์ทมิวได้นะครับหรือว่า แลกเป็นเทียนาก็ได้นะครับผมแลกเป็นอานาเวลครับแลกเป็น วานเนซ่านะครับวาแคลี่นะตรงนี้ก็แลกได้หมดเลยนะเพื่อนๆนะครับแต่ว่า1 ID เนี่ยจะแลกได้ทั้งหมดเนี่ย1ครั้งนะฮะเนี่ยต่อบัญชีครับจะได้แค่1ครั้งนะครับแล้วก็ตรงนี้โอ้โหนี่ summon โฮมูนครูสนะครับผมเป็น skill ของโฮมูนครูสด้วยนะครับก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับแล้วที่เหลือเพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะนอกจากตัวที่มีการจำกัดการแลกเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวอื่นที่สามารถเป็นทรัพยากรครับปั้นตัว ID ได้นั่นเองนะครับก็สามารถเอาตัวของคริสตัลตรงนี้เนี่ยครับไปแลกได้นะครับ โอเคครับผมและนี่ครับคือการรีวิวครับภาพรวมของเกม Soul Strike ครับ collab กับ Summoner War ครับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแนะนำว่าต้องเล่นนะฮะบอกเลยว่าของที่ของแท้นะครับผมสำหรับการ collab ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ